สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสั้นๆกับรองเท้า Qiaodan Plaid สองจุดศูนย์ นะครับ รองเท้าแบรนด์จีนนะครับ ตัวท็อปนะครับของค่าย Qiaodan นะครับ หรือเรียกกันง่ายๆว่ากังฟูนะครับ กังฟูเพจสองนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ สองห้าห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า ยู เอส ชายนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ รุ่นนี้ตรงไซส์ อี ยู ตรงไซส์เซนติเมตรได้นะครับ ผ้า upper ระบายอากาศดีมากนะครับ ตัวนี้เจาะรูมาให้ เย็นสบายนะครับ วิ่ง แห้งง่ายครับ แห้งไวครับ กาวดีนะครับ ตรงขอบครับ กาวดี ไม่เหมือนแบรนด์ใหญ่นะครับ ที่ปริด้านข้างฉีกขาดง่ายนะครับ แบรนด์จีนจะทนเรื่องกาวแล้วก็พวกพื้นนะครับ กับโฟมนะครับ heel cup นะครับ เป็นแบบตัว U นะครับ ล็อกข้อล็อกส้นเท้าได้ดีมากนะครับ งานดีมากเลยนะครับ งานเย็บ มี pull tab นะครับ ดึงตอนใส่นะครับ สวมเข้าไปใส่สบายได้เลยนะครับ ล็อกกระชับ แต่สวมใส่ตอนแรกก็จะยากหน่อยนะครับ แต่ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกอยู่เลยครับ ไม่ขยับเลยครับผม ใส่สบายเท้านะครับ รุ่นนี้ โฟมนะครับ มีความหนาความนุ่มนะครับ แผ่นคาร์บอนก็ถือว่าแข็งใช้ได้นะครับ บวกกับจูนกับโฟมที่นุ่มขึ้นนะครับ ทำให้แบบ ลงตัวขึ้นนะครับ กลมกล่อมนะครับ ดีดเด้งดีมากเลยนะครับ รุ่นนี้ สีจริงสดกว่านี้นะครับ อันนี้สีในกล้องนะครับ ผมเปิดไฟ ครับผม สีจริงจะสวยกว่านี้ สีจริงสดกว่านี้นะครับ ครับผม ส้นเท้าสวยมากนะครับ ออกแบบดีไซน์มาดีนะครับ รุ่นนี้ สวยงามจริงๆ กังฟูเพจนะครับ รองเท้าคาร์บอน แผ่นคาร์บอนจะขึ้นโครงเหมือนสันกระดูกงูนะครับ เพิ่มความแข็งแรงและก็ความดีดเด้งนะครับ เป็นลายคาร์บอนชัดเจนนะครับ ของแท้นะครับ โฟมก็จะนุ่มๆนะครับ พื้นยางนะครับ ทนนะครับ เคยใช้ตั้งแต่รุ่นหนึ่งยันรุ่น สองจุดศูนย์ นะครับ รุ่นนี้แหละครับ มีความทนนะครับ พื้น พื้นยาง เอาโซนะครับ ทำเป็นสีรุ้งมาด้วยนะครับ สวยงามมาก หนึบเลยครับ รุ่นนี้ ตัวนี้ใส่โค้ดอยู่ที่ราคา สี่พัน กว่าบาทอยู่นะครับ ตอนนี้ โค้ดทุกวันอังคารนะครับ วันที่ สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็โปรของเดือนนะครับ แนะนำเลยนะครับ รองเท้าเบานุ่มเด้ง มีแผ่นคาร์บอน รองเท้าวิ่งนะครับ แนะนำเลยครับ รุ่นนี้ ยอดครับ สุดยอด